สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะแม่ๆวันนี้แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 27 กรกฎาคม 2567 วันนี้แม่ๆ FC แฟนคลับ ได้เจอหน้าลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอแน่นอนค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจลูกชายคนเล็กที่หน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ ที่วัดแม่ระกา ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับท่านใดที่อยู่ไกลไม่สามารถไปชมหน้าเวทีได้ก็สามารถชมไลฟ์สดทาง Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ได้นะคะ ก็ให้กำลังใจน้องผ่านไลฟ์สดได้เลยค่ะ คลิปเรียว คลิปนี้ฮามากนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับชมกันหรือยังคะที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ก็ไปชมกันได้นะคะ หรือว่าชมที่ Facebook แม่เพนก็ได้ค่ะ แม่เพนแชร์มาไว้อยู่หน้าเฟซนะคะ บอกเคยญาตินะคะ เพลงของไอแมนเนาะก็มีน้องซัน น้องลีโอ แล้วก็น้องแก้มนะคะ เมื่อน้องแก้มถามน้องลีโอว่ากลัวอะไร น้องลีโอก็ตอบว่ากลัวหนอนกลัวแมลง ส่วนถามน้องซันว่ากลัวอะไร น้องซันก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็บอกว่าบอกเคยย่านนะคะฮามากๆนะคะ เมื่อน้องซันอินกับเพลงแล้วก็หันไปจะกอดน้องแก้มนะคะ แต่นึกได้ว่าน้องแก้มเป็นผู้หญิงก็เลยหันไปกอดน้องลีโอแทน น้องลีโอก็กอดกลับนะคะ แล้วก็ทำมือตบเบาๆปลอบใจนะคะ ปลอบใจพี่ซันค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยพี่ซันหันมากอดพี่แก้มซะงั้น เนียนมากๆเลยนะคะ ลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ อยากให้แม่ๆไปชมเนาะที่ Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ไปชม 3 คนนี้นะคะ บอกเคยย่านนะคะ ซิงเพลงของไอแมนน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์คิวงานจาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม